สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎ ลัคนากรกฎ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ วันนี้แม่หมอก็จะมาเช็คพลังงานความรักให้คุณนะคะ ก็ไปดูกันว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าสถานการณ์ของคุณตรง คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเปิดพลังงานของคุณนะคะ วันนี้แม่หมอก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของความหอม ชาวกรกฎเนี่ยแม่หมอมองว่ากลิ่นกุหลาบชมพูเนี่ยค่ะ จริงๆใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะกลิ่นกุหลาบนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่อง แบบชาวกรกฎเนี่ยนะคะถูกโฉลกกับน้ำหอมกลิ่นไหนแม่หมอมองว่ากุหลาบชมพูเนี่ยเป็นกลิ่นที่ เหมาะกับชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ เสริมสร้างเสน่ห์ดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ รักแท้เข้ามาในชีวิตค่ะ แล้วก็ตอนนี้แม่หมอจัดโปรอยู่นะคะ ใครที่ ซื้อนะคะน้ำหอมขนาด 50 ml นะคะในราคา 999 บาท ตอนนี้แม่หมอจัดโปรนะคะ แถมขนาด 10 ml นะคะ มูลค่า 199 บาทค่ะ จริงๆน้ำหอมของแม่หมอมีทั้งหมด 19 กลิ่น สำหรับ ตัวแถมนี้นะคะ ใครอยากจะได้กลิ่นอะไรเนี่ยจัดตามสบายเลยนะคะ หรือถ้าคุณอยากจะได้กลิ่นอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย คุณก็สามารถทักทายหาแอดมินหรือว่ารายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้ว หรือคุณจะแอดไลน์ไปที่ฟินนะคะ fin 5696 ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครงบน้อยนะคะ แต่อยากได้หลายๆกลิ่นแม่หมอก็จะมีขนาด 10 ml ในราคา 199 บาทนะคะ3 ขวดส่งฟรีขึ้นไป คุณสามารถ mix ได้หลายๆกลิ่นเลยนะคะ คือคุณสามารถซื้อได้มากกว่า 3 ขวด ถ้าคุณอยากได้หลายๆกลิ่นค่ะ ซึ่งก็ ลองสอบถามแอดมินดูนะคะว่ามีกลิ่นไหนที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษบ้างนะคะ แต่ตอนนี้แม่หมอขอแนะนำสำหรับชาวกรกฎนะคะ กุหลาบชมพูค่ะ ไปดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะชาวกรกฎ ถ้าพลังงานตรงนะคลิปนี้ ต้องเป็นคลิปของคุณแน่ๆเลยค่ะ คุณได้ไพ่9ดาบนะคะ คือรู้บอกก่อนนะว่าไพ่9ดาบขึ้นมาเนี่ย ใครที่บอกว่าโอ้กำลังรักกันดีมากๆเลย มีความสุขไม่ได้เครียดอะไรกับความรักเลย คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะ แต่ว่าคุณสามารถฟังได้ไหม ฟังเป็นแนวทาง ฟัง เรื่องราวของเพื่อนๆดูก็ได้นะคะ The Empress 7 เหรียญนะคะ แล้วก็ The Magician ค่ะ อัศวินถือถ้วย ที่จริงจะบอกว่า ความรักของชาวกรกฎน่ะ ถามว่าดีไหมก็ดีมันก็ยังดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่ารักตรงเนี้ยแม่หมอมองว่าเป็นรักทางไกลทำไมเก้าดาบถึงขึ้นมาเป็นใบแรก ความรู้สึกของคุณเนี่ยรักทางไกลเนี่ยมันมีลุ้นนะคะ เมื่อไหร่จะได้เจอกัน เอ๊ะเขาอยู่ห่างไกลจากเราเนี่ยเขามีเราคนเดียวหรือเปล่า เขามีเราเป็นที่หนึ่งในใจหรือเปล่าเขาแอบคุยกับใครหรือเปล่า ในเมื่อตัวของคุณเองเนี่ยไม่ได้รู้สถานการณ์เกี่ยวกับตัวเขาต่อให้ความรักเนี่ยมันดีขนาดไหนนะคะก็สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยเครียดได้ แต่คุณสมบัติของคุณนะคะชาวกรกฎ เมื่อไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณสมบัติของคุณครบถ้วน อยากให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะว่าคุณมีดีแน่นอนซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ คุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองมากๆใครที่ได้คุณไปเป็นแฟนนะคะคนคนนั้นเขาจะรู้สึกโชคดีมากๆและแม่หมอก็เชื่อนะคะว่าคนทางไกลคนนั้นเขาก็คิดอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย energy ของคุณนะคะแม่หมอมองว่า มีความกังวลไหมมีความกังวลแต่แม่หมอก็ยังเห็นความเชื่อมั่นในตัวของคุณนะคะว่ารักครั้งนี้คุ้มค่ามากๆ ต่อให้ต้องรอนานเท่าไหร่นะคะ คุณก็เต็มใจที่จะรอแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะคือความคาดหวังของคุณกับคนคนนี้ คุณคาดหวังที่จะ เป็นความรักที่อยู่กันแบบยาวๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วยกันนะคะความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้รักครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึก มหัศจรรย์ มีความประทับใจในตัวของเขามากๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบ มาแบบเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดว่าอู้จะมีคนที่แบบ แต่อย่าลืมนะว่าคุณสมบัติของคุณเนี่ย ดีมากการที่คุณจะได้เจอคนเก่งคนฉลาดรูปร่างหน้าตาดี คุณก็ต้องรู้สึกว่าคุณโชคดีใช่ไหมคะ แล้ว energy เนี้ย อาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณคุยกันทำให้คุณรู้สึกว่า มันดีนะเข้ากันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่คุณก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนเก่งสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น ความรู้สึกของคุณแม่หมอมองว่าคุณน่ะได้เจอคนที่ศีลเสมอกันนะความคิดของคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันปัญญานะคะความเฉลียวความฉลาดแม่หมอก็รู้สึกว่า คุณเองก็เป็นคนที่เก่งไม่ใช่น้อยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเดินทาง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะคาดหวังนะคะในเรื่องของการเดินทางของเขาก็ได้เช่นเขาอาจจะสัญญากับคุณว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะ แต่ความเครียดของคุณเนี่ยเอ๊ะ จะมาจริงหรือเปล่านะเช่นการกำหนดว่าสิ้นปีนี้อย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือในเดือนถัดไปเดือนกรกฎาคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะเขาจะเดินทางมาไหมเขาสัญญาแล้วนะซึ่งบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความกดดันได้ว่าจะได้เจอกันแล้วคุณกับเขาอาจจะยังไม่เคยเจอกัน หรือถึงแม้ว่าจะได้เจอกันแล้ว แต่การที่นานๆได้เจอกันเนี่ย หรือได้รู้ว่าเฮ้ย เขาจะเดินทางมาหาเรานะ เมื่อไหร่อะไรยังไง มันก็เกิดความเครียดได้ว่า จะมาจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ค่ะ แต่แม่หมอมองความรู้สึกของคุณเนี่ย เหมือนกับอาจจะเป็นความรักที่คุณ รู้สึกทุ่มเท ความรักที่คุณคาดหวังว่า จะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณด้วยนะชาวกรกฎ โอเคนะคะ ไปดู แนวโน้มในเดือนกรกฎาคม ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง แล้วมันจะเป็นยังไงคะ ขอดูนิดนึงนะ ใครที่พลังงานตรงนะคะ พลังงานของ10ไม้เท้า พลังงานของ Temperance คุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีธนูก็ได้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ หรือราศีกันนะคะ ธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกร สี่ดาบ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดิน โอเคนะคะ ธาตุดิน ธาตุดิน พฤษภกันมังกรนี่แหละ แม่หมอก็ได้ พูดไปแล้วเนาะ จริงๆแนวโน้มในเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ แม่หมอไม่อยากให้ชาวกรกฎเนี่ย ต้องมีความวิตกกังวลมากนะคะ เห็นพลังงานของเขาอะค่ะ ทำงานเยอะมาก ทำงานหนักมาก มีภาระในเรื่องของ การรับผิดชอบงานใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งบางทีเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า ถ้ามีการนัดหมายกันนะคะ ที่จะได้เดินทางในเดือนกรกฎาคมเนี่ย อาจจะล่าช้าออกไปนะคะ มันเหมือนเขาต้องเคลียร์ภารกิจเยอะไปหมดเลยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะทำภาระคือการเปลี่ยนแปลงเนี้ยเพื่อให้สมดุลกับ การทำงานของเขา วันหยุด หรือ ช่วงเวลาที่เขาสามารถที่จะมาได้ ถ้าสมมุติว่าเดินทางมาไม่ได้ ตามกำหนดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยแม่หมอมองว่าสิ้นปีนี้น่าจะมีการเดินทางประมาณสิ้นปีเลยนะคะ อาจจะเลทยาวไปเลยนะคะ เพราะมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะต้องแบบ เหมือนกับ มองว่าในเรื่องของภาระหรือว่าความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน หรือการเดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หรือเขาทำงานเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ ต้องไปดูสถานที่นั้นสถานที่นี้หรือบางทีไปในแบบ สถานที่ที่แบบมัน ธุรกันดารอ่ะ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของเขาก็ได้นะ เช่นเขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เขาอาจจะเป็นหมอ เนาะ อาจจะเป็นนักวิชาการอะไรแบบนี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ ใดๆก็แล้วแต่เป็นที่ปรึกษา เขาอาจจะเดินทางไปประเทศที่อยู่ห่างไกล แล้วก็ อาจจะทำให้เกิด การขาดการติดต่อสื่อสารกับคุณได้นะสี่ดาบเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องรู้นะคะล่วงหน้านิดนึง เพราะว่าถ้าจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาหายไปเนี่ย คุณจะได้ไม่ต้องวิตกกังวล เพราะว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะแม่หมอเห็นภาระอันยิ่งใหญ่ เช่นสมมติว่าเขาเป็นคุณหมอผ่าตัดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาอาจจะต้องเดินทางไปดูคนไข้เขาที่นู่นที่นี่โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้อ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ แต่ถ้าเป็นคุณครูอย่างเงี้ยค่ะครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเนาะต้องไปสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบไม่ได้สอนประจำสถานที่นั้นที่นี้อาจจะต้องไปที่นั่นที่นี่ก็ว่ากันไปเนาะ อาจจะไปสถานที่ที่แบบว่าธุรกันดารต้องไปช่วยเหลือสังคมหรือทำงานเกี่ยวกับด้านการช่วยเหลือแบบ การกุศลอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีช่วงหนึ่งเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมนะ ที่เขาอาจจะหายเงียบไป อาจจะขาดการติดต่อกันแบบระยะสั้นๆ แต่ชาวกรกฎก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง วิตกกังวลหรือเครียดนะคะ เพราะสิ้นปีเนี้ย 2568 เนี่ยเขาคนนี้จะต้องเดินทางมาหาคุณแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะเดินทางไปหาเขา สมมติว่าคุณเป็น The Empress เนาะ คุณก็มีความอุดมสมบูรณ์แหละ ถ้าเขาเดินทางมาหาคุณไม่ได้ คุณเดินทางไปหาเขาได้ไหม แม่หมอมองว่าไม่สะดวกกับการทำงานของเขา เขาก็อาจจะไม่มีเวลาให้คุณ เพราะฉะนั้นรอให้เขาเนี่ยว่างแล้วก็เดินทางมาหาคุณดีกว่า และการเดินทางมาหาคุณครั้งนี้อาจจะมีของฝาก ของขวัญ ของกำนัล เป็นอะไรที่มีค่านะคะ เพื่อมาแบบ ปลอบใจ เพื่อมาแบบเนี่ยนะคะ แสดงคำขอโทษ งั้นไปเช็คความรู้สึกของเขากันนะคะว่า เขาคนนี้ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ความรู้สึกในใจของเขา เขารักคุณมากแค่ไหน คาดหวังอนาคตอะไรไว้กับคุณบ้าง แนวทางเนาะ เป็นแนวทางนะคะ ลองดู สี่ไม้เท้า คนนี้ เขาคาดหวังเรื่องการแต่งงานนะคะ การเริ่มต้น การใช้ชีวิตคู่ กับคุณอย่างแน่นอน สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่แบบเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองความสำเร็จ เฉลิมฉลองนะคะ ที่จะได้ใช้ชีวิตคู่การแต่งงานเนี่ย ประมาณนี้เลย เนี่ย ได้แต่งแน่นอนคนเนี้ย แม่หมอรับประกันนะคะ ได้แต่งแน่ๆ หนึ่งถ้วย เขารักมั่นเพียงคุณเท่านั้นนะ มีคุณคนเดียวในใจของเขา โอเคไหมนะ เมื่อกี้พูดต้นคลิปมาเลยว่า โอ้ ใครกำลังที่ in love อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณ แต่ถ้าใครที่แบบว่า เอ้ย ก็ฟังแม่หมอมาจนถึงตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น9ดาบเนี่ยอาจจะเป็นความเครียดของคุณแต่ความรักของคุณนั้นไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคเลยนะคะ เขารักคุณมาก คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขา เป็นหนึ่งเดียวในใจของเขาเลยเนี่ย เป็นรักที่แบบบริสุทธิ์ รักที่สดใส คุณทำให้เขามีความสุขมากๆเลยนะ ความรู้สึกของเขานะคะ และ เขาแค่ต้องการให้คุณรอแค่นั้นเอง รอให้เขาเนี่ยนะคะ มีความพร้อม ในอาชีพการงาน คืออาชีพการงานเนี้ยพร้อม ไม่หมอมองว่าพร้อมในเรื่องของเวลามากกว่า อยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ อยากให้คุณแบบมีความสุข ไม่อยากให้คุณคิดมาก ถ้าเกิดสมมติว่าก่อนหน้านี้ได้เคยพูดอะไรกัน คำสัญญาการจะเดินทางมาหานะคะ เพื่อการแต่งงาน การเฉลิมฉลอง การได้พบได้เจอกันเนี่ย ก็แค่รอแค่นั้นเองนะคะ ไม่นานเกินรอค่ะ สิ้นปีคุณกับเขาได้เจอกันแน่นอนนะคะ The Fool นะคะ ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือเขาเองก็เป็นโสดนะ สถานะเขาเนี่ยโสดอิสระ อยู่คนเดียวมานาน บางครั้งเนี่ยการแต่งงานครั้งเนี้ย หรือการที่มีคุณเป็นแฟนเนี่ยอาจจะเป็นรักแรกของเขา ที่เขารู้สึกจริงจัง อยากรู้สึกอยากจะสร้างอนาคต สร้างครอบครัวกับคุณ อาจจะเป็น คือไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เคยมีแฟนนะ อาจจะเคยคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะยังไม่เคยได้รู้สึกจริงจังถึงขั้นแต่งงาน เนาะ ก็เป็นโสดนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาโสดไหมเนี่ย ไพ่ใบนี้ยืนยันในความโสดของเขา แต่มีเป้าหมายในการแต่งงานแล้วมีคุณเนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจของเขาเนาะ 9ถ้วยค่ะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณคือถ้วยใบที่10นะ เขาเป็น9ถ้วยเนี่ยก็คือเขาเป็นโสด แล้วชีวิตของเขาในตอนนี้แม่หมอบอกว่าเพียบพร้อมทุกอย่าง มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีบ้าน มีรถ หน้าที่การงาน มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ เพียงแต่หน้าที่การงานเนี่ยก็อาจจะต้องหาเวลาเนาะ คนเราบางทีแบบงานเยอะ โปรเจกต์ใหญ่ มีภาระรับผิดชอบเยอะจะให้ว่าง ตามใจชอบเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั้น เขารอถ้วยใบที่10อยู่ ซึ่งก็คือคุณนั่นเอง เขาเป็นคนที่แบบน่ารักนะ เป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่แบบรักตัวเอง รักตัวเอง เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก นะ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีเหมือนที่คุณรู้สึกนั่นแหละว่า อุ๊ย การที่คุณได้เจอคนที่แบบ เพอร์เฟกต์ขนาดเนี้ย ใช่ไหม เอ๊ะ เขาจะ จริงจังกับคุณไหมเนาะ อะไรเงี้ย ก็อาจจะคิด ประมาณนั้นก็ได้นะคะ แต่แม่หมอยืนยันให้แล้วนะคะว่าเขาจริงจังกับคุณมากๆ ใต้สำรับของเราเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า คุณคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเขาแม่หมอเชื่อนะคะว่าเขาเป็นโสดมานาน เขาไม่เคยคิดแต่งงานกับใครเลย จนกระทั่งมาเจอคุณนี่แหละ มันคือ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณทำให้เขามีแรงบันดาลใจ มีไฟในชีวิตมากๆ คุณทำให้เขารู้สึกอยากมีชีวิตครอบครัว ประมาณว่าเขาเนี่ยอาจจะแบบว่าการอยู่คนเดียวเป็นโสดอะ มันมีความสุขนะ ไม่ต้องดูแลใครเนาะ คือเก้าถ้วยเนี่ยคือการที่ไม่ต้องดูแลใครเนี่ยมีความสุขนะ แต่คุณทำให้เขาเปลี่ยนไป คุณทำให้เขาเปลี่ยนความคิด ตัวเอง โอเคนะคะ ก็ สิ้นปีนี้เขามีเกณฑ์เดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน นี่คือความตั้งใจแล้ว ถ้าในเดือนกรกฎาคมนี้มาไม่ได้นะคะแม่หมอก็คิดว่ามาไม่ได้นะเนี่ยเนาะเพราะงานเขาเยอะมาก ก็โอเคค่ะ อย่าคิดมากนะคะ รักครั้งนี้ของคุณได้แต่งงานแน่นอน รักครั้งนี้สมหวังแน่นอนค่ะ ชาวกรกฎ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัว รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ อย่าลืมนะคะ กุหลาบชมพู พลังงานดึงดูดรักแท้บอกแอดมินได้เลยนะคะว่าแม่หมอบอกว่ากุหลาบชมพูนี่แหละเหมาะกับชาวกรกฎ แล้วก็อยากได้กลิ่นอะไรถามแอดมินได้เลยว่ามีกลิ่นอะไรบ้างนะคะให้แอดมินแนะนำแล้วคุณก็สามารถ รับ มูลค่านะคะ199 ฟรีได้เลยค่ะ ใครที่สนใจรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วเช่นกันนะคะ